วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันจันทร์ที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก by อาเพียวบอลเต็งนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอทักทายสมาชิกทางช่องทาง YouTube ของอาเพียวบอลเต็งกันด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับโปรเจกต์บอลเต็งวันละตัวของเรานะครับที่ผมจะคัดนะครับคู่ที่คิดว่าน่าจะทำเงินทำกำไรให้กับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับมาฝากกันวันละหนึ่งคู่นะครับในช่องของอาเพียวบอลเต็งนะครับโดยสำหรับคู่ที่เราหยิบยกมาวิเคราะห์กันวันนี้นะครับเป็นสวีเดนออสเวนคานนะครับโดยจะเป็นคู่ระหว่าง ไอ เอฟ เค โกเตนเบิร์กนะครับที่จะเปิดบ้านพบกับทางด้านวาลเบิร์ก เอฟ ซี นะครับคู่นี้ลงเตะกันในเวลาเที่ยงคืนนะครับแต่ก่อนเราจะไปวิเคราะห์เกมกันวันนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอาเพียวบอลเต็งของเรากันด้วยนะครับส่วนสำหรับผลงานในกลุ่ม วี ไอ พี ของเราเมื่อคืนนี้นะครับที่ผมได้เข้าไปลงบินไว้ให้นะครับสองบินเมื่อคืนนะครับก็กินเต็มไปหนึ่งบินนะครับแล้วก็กินครึ่งไปอีกหนึ่งบินนะครับก็ถือว่าตัวเต็งของเรานะครับยังไม่ทำให้สมาชิกผิดหวังกันเลยนะครับเดินหน้าบวกกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วเมื่อคืนนะครับไม่ได้บวกแค่บอลเต็งนะครับบอลสดของผมแปดบินที่เข้าไปลงบินไว้ให้นะครับบอลสดของเรานะครับกินไปถึงเจ็ดบินนะครับตายไปเพียงบินเดียวเท่านั้นนะครับก็ถือว่าเมื่อคืนนะครับทั้งบอลสดทั้งบอลเต็งนะครับบวกกันกระจายนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับสมาชิกในกลุ่ม วี ไอ พี ของเรากันด้วยนะครับส่วนสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจเข้ากลุ่มนะครับหรือสนใจนะครับที่จะรับทีเด็ด วี ไอ พี ของผมนะครับก็สามารถแอดไลน์ที่ปักหมุดไว้ด้านล่างนี้นะครับหรือจะแอดไลน์อาเพียวของเรานะครับ แอท เอ อาร์ อี พี ยู อาร์ อี อย่าลืมมีแอดนำหน้ากันด้วยนะครับหรือท่านใดนะครับจะสแกน คิว อาร์ Code ที่ผมได้ขึ้นไว้ให้นะครับก็แอดไลน์กันมาแล้วก็ทักมาขอเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของเรากันได้เลยนะครับกลุ่มเราเข้าฟรีไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายไม่มีเก็บรายเดือนใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านใดที่สนใจบวกไปด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันได้ในกลุ่มของเรานะครับ โดยคู่นี้จะเป็นคู่ระหว่าง ไอ เอฟ เค โกเตนเบิร์กนะครับที่จะเปิดบ้านพบกับวาลเบิร์ก เอฟ ซี นะครับคู่นี้ลงเตะกันในเวลาเที่ยงคืนนะครับโดยสำหรับคู่นี้นะครับต้องบอกว่าทั้งคู่นะครับมีผลงานที่ทำได้ไม่ดีด้วยกันทั้งคู่ในฤดูกาลนี้นะครับโดยห้านัดหลังสุดรวมทุกรายการของเจ้าบ้านโกเตนเบิร์กนะครับเก็บชัยไปได้เพียงนัดเดียวนะครับเสมอไปอีกหนึ่งนัดนะครับแล้วแพ้ไปถึงสามนัดด้วยกันนะครับห้านัดหลังนี้ของโกเตนเบิร์กนะครับก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ทีมที่น่าลงทุนเลยนะครับโดยพวกเขานะครับทำเงินไปได้เพียงนัดเดียวนะครับเจ้าไปอีกหนึ่งนัดแล้วเสียไปถึงสามนัดด้วยกันนะครับก็ออกสตาร์ทฤดูกาลนี้นะครับทำได้ไม่ดีเลยนะครับสำหรับทางด้านเจ้าบ้านโกเตนเบิร์กนะครับส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนนะครับก็ต้องบอกว่ามีผลงานที่ไม่ดีเหมือนกันในฤดูกาลนี้นะครับโดยสิบสี่นัดหลังสุดนะครับของวาลเบิร์กนะครับยังหาชัยชนะไม่เจอเลยแม้แต่นัดเดียวนะครับโดยเป็นการแพ้ไปถึงเก้านัดนะครับแล้วก็เสมอไปอีกห้านัดด้วยกันนะครับสิบสี่นัดหลังสุดนะครับยังเอาชนะใครไม่ได้เลยนะครับสำหรับทางด้านทีมเยือนวาลเบิร์ก เอฟ ซี นะครับ ส่วนสำหรับผลงานของทั้งคู่ที่เคยพบกันนะครับนัดล่าสุดที่พบกันนะครับเป็นโกเตนเบิร์กนะครับสามารถบุกไปเอาชนะวาลเบิร์กมาได้ถึงสี่ประตูต่อศูนย์ด้วยกันนะครับแต่ห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่พบกันนะครับเรียกได้ว่าทำได้ค่อนข้างสูสีกันเลยนะครับโดยโกเตนเบิร์กนะครับเอาชนะไปได้สองนัดนะครับวาลเบิร์กเอาชนะไปได้สองนัดแล้วก็เสมอกันไปอีกหนึ่งนัดนะครับก็สำหรับผลงานของทั้งคู่ที่พบกันนะครับก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างสูสีกันมากเลยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับแต่เรทราคาในวันนี้นะครับเปิดออกมาให้เจ้าบ้านโกเตนเบิร์กนะครับต่ออยู่ที่หนึ่งลูกลบห้านะครับโดยราคาไหลล่วงหน้าตอนนี้นะครับกระโดดให้เป็นโกเตนเบิร์กนะครับต่ออยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งกับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับส่วนโอเวอร์กับอันเดอร์คู่นี้เปิดอยู่ที่ สองจุดห้า นะครับในขณะที่ทางด้านเรทราคาหนึ่งคูณสองนะครับจ่ายออกมาก็ให้เจ้าบ้านโกเตนเบิร์กนะครับดูดีกว่าชัดเจนโดยโกเตนเบิร์กนะครับชนะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดหก เท่าเท่านั้นนะครับส่วนวาลเบิร์กนะครับถ้าชนะนะครับจ่ายอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง เท่านะครับเรทหนึ่งคูณสองคู่นี้จ่ายออกมาให้เจ้าบ้านโกเตนเบิร์กนะครับดูดีกว่าถึงสี่เท่าด้วยกันนะครับเราก็มาดูอันดับตารางคะแนนของทั้งคู่ในตอนนี้นะครับเจ้าบ้านโกเตนเบิร์กนะครับตอนนี้ลงเตะไปสิบสามนัดนะครับชนะไปได้เพียงนัดเดียวเสมอห้าแพ้เจ็ดยิงได้สิบเอ็ดเสียสิบหกนะครับมีสิบห้าคะแนนรั้งอันดับที่สิบห้าของตารางนะครับก็จมอยู่ในโซนท้ายตารางเลยนะครับส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนนะครับวาลเบิร์กนะครับลงเตะไปสิบสามนัดนะครับยังหาชัยชนะไม่เจอเลยในฤดูกาลนี้นะครับโดยเป็นการเสมอไปห้าแล้วแพ้ไปถึงแปดนะครับยิงได้แปดเสียไปถึงยี่สิบหกประตูนะครับมีอยู่ห้าคะแนนนะครับหลังอันดับที่สิบหกของตารางนะครับก็ลองบ๊วยนะครับกับบ๊วยของตารางนะครับมาเจอกันนะครับระหว่างโกเตนเบิร์กกับวาลเบิร์ก เอฟ ซี นะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าทั้งคู่นะครับออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ทำได้ไม่ดีด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ทางด้านทีมเยือนวาลเบิร์กนะครับจะหนักกว่าโกเตนเบิร์กอยู่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะสิบสี่นัดนะครับไม่สามารถเอาชนะใครได้เลยแม้แต่นัดเดียวนะครับแล้วยิ่งได้เล่นเป็นทีมเยือนด้วยแบบนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเชียร์ไม่ลงจริงๆนะครับทางฝั่งวาลเบิร์กนะครับยังไงคู่นี้นะครับก็ต้องขออยู่ไปทางด้านเจ้าบ้านโกเตนเบิร์กนะครับต่อที่ราคาหนึ่งลูกนะครับโดยจากเรทราคานี้นะครับผมกลัวว่าเจ้าบ้านโกเตนเบิร์กนะครับจะชนะไปที่ลูกเดียวนะครับก็ถ้าลูกแรกมาไวนะครับผมมองว่ายังไงน่าจะไหลแน่นอนนะครับโดยหนึ่งลูกนะครับผมมองว่าโกเตนเบิร์กมีให้เราแน่นอนนะครับเราไปลุ้นกินเต็มที่ลูกที่สองกันได้เลยนะครับคู่นี้นะครับอาเพียวขอชี้ไปทางด้านเจ้าบ้านโกเตนเบิร์กนะครับต่อที่ราคาหนึ่งลูกนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคู่ของเราในวันนี้นะครับที่หยิบมาฝากให้กับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับก็หวังว่าจะทำเงินทำกำไรให้กับสมาชิกทุกท่านนะครับขอให้ตื่นมารับเงินกันทุกคนนะครับส่วนสำหรับท่านใดนะครับที่อยากได้ตัวเต็ง วี ไอ พี ของเรานะครับกับทางด้านสเต็ปนะครับ สามารถแอดไลน์ที่ปักหมุดไว้ด้านล่างนี้นะครับหรือจะแอดไลน์อาเพียวของเรานะครับ แอท เอ อาร์ อี พี ยู อาร์ อี อย่าลืมมีแอดนำหน้ากันด้วยนะครับหรือจะสแกน คิว อาร์ Code นะครับที่ผมได้ขึ้นไว้ให้นะครับก็ถ้าเข้ามาแล้วตามทุกวันนะครับผมก็รับประกันได้เลยนะครับสรุปผลสิ้นเดือนนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับจะบวกมากกว่าลบกันแน่นอนนะครับแต่ต้องบอกไว้เลยนะครับว่าต้องมีวินัยในการลงทุนที่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นนะครับได้มาเท่าไหร่ก็เสียคืนหมดแน่นอนนะครับท่านใดนะครับที่สนใจอยากบวกไปด้วยกันนะครับหรืออยากเป็นครอบครัวเดียวกันกับอาเพียวนะครับสามารถแอดไลน์นะครับแล้วทักมาพูดคุยสอบถามกับทางเรากันได้เลยนะครับกลุ่มเราเข้าฟรีนะครับไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านใดที่อยากบวกไปด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันได้ในกลุ่ม วี ไอ พี ของเรานะครับส่วนสำหรับคลิปหน้านะครับเราจะหยิบคู่ไหนมาวิเคราะห์กันอีกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอาเพียวของเรากันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ